สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า อากาศยามเช้าพี่น้องมื้อนี้ลมลมใช่ว่าลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ คือฤดูหนาวเลย แดดบ่มีแต่ลมหนาว อ้าวเฮ็ดหยังงอมๆอยู่นี่ เก็บผลผลิตบ่
เก็บผลผลิตก่อนพี่
ผลผลิตบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดเอง
มันมันเน่าอะไรก็รู้เก็บ ต้องเก็บไปใส่ตู้ไว้นะพี่น้อง
เกิดเองคันปลูกน่ะบ่ได้เป็นหมากซ้ำตายเบิด <laughs> ตะเมฆผู้อยู่เฮือนแม่เฒ่าน้อยผู้แต่เช้าๆพี่น้อง มันก็อุ่นข้าวต้มเพิ่น ไปก่อนพี่น้องเลาะไป เลาะเล่นยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อากาศมื้อนี้ หนาว ลมๆหนาวๆลมหนาวแฮง ไปหาน้องเมฆกับพี่น้อง น้องนัดอุ้มไปเล่นแต่เช้าพู้น โอ้กล้วยเราเนี่ยพี่น้องมึงน่ะปีบักใหญ่นะ ลมแท้ลมแท้ มีแต่ลมเด้อบ่ได้มีฝนนะ ลมแห้งขนาด อากาศแบบนี้เป็นตานอนแล้วเนาะ จ๊ะเอ
มาดีพี่น้อง แล้วก็เปิดห้างแล้วก็เปิดห้าง
อ่าก็เปิดห้านบ่
เอาเลยงมไว้เลย
มาใส่นี่แหละ <laughs> เส้นนี้
แล้วก็เปิดห้างเปิดโอ้พี่น้องเลย
โอ้วิธีเปิดห้านบ่เด้อพี่น้องอันนี้
แม่นเลยวิธีเปิดห้างนั่นนี่เลยหามไปตะวันหามลงมาเครื่องขายเข้ามา
อืม
นี่
อืมอืมมาใช้อีกแล้ว ฮะ
นั่งกันเลยได้เลย
กลับกลับมาใช้เลยล่ะหืม
เบิ่งการ์ตูนได้นะบางใดเนี่ย
กาบกาบกาบ ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลยฮะ
ไม่ได้ปากกันนะ
หืม
มันบ่ยิ้มจักเม็ดเลยบ่ยิ้มจักเม็ดเลยอันนี้
สบายดีพี่น้อง
อ้าวสองเฒ่าเปิดห้านเด้อพี่น้องเด้
นักพอได้ได้เลย
อ
บ่ได้พอด้ามอันเดอันแต่อันนี้ซื่อๆก็ยังบ่บ่ได้ธรรมดาเลยนะ
เออบ่ได้พอได้ได้เลย
สองเฒ่าเปิดห้าน
เอาเอาเอา น้ำเข่าห้ามลงเลย ไอ้ผูกกันอะไร เอาไป มีแต่จะคิด อ่ะ
เรียบร้อยเนาะอาหารเพิ่นเนาะ
เรียบร้อยบัดนี้
<laughs> เซเว่นน้อย
เซเว่น เซเว่นหลังบ้านพี่น้อง
เซเว่นหลังบ้าน
เออ เรียบร้อยเซเว่นน้อยเฮา ถามหามาหยังสะนอบ่มี
แป้งนัวมีบ่มีอยู่จ้ะ
ไปนัวบ่มีพอยชูแถวมีแต่บ่มียาสีฟัน
<laughs> มีพลอยขายบ่มียาสีฟันขายติ
เออแล้วแล้วสิทูได้ไรเนาะบัดนี้เนาะ
เออไข่อีกต้องมี
เออ
ต้องซื้อไข่
ไข่แพงแพงเนาะไข่เนาะ
ขายตามแพงอะแหละ
เออ สามสามพันกว่าหน่อยหนึ่ง
อืม
สองหน่วยหาเนาะ สามหน่วยหาเนาะไข่เนาะ
สามหน่วยห้า เขาขายสามหน่วยห้า
มันจะได้ของขายนี่แหละ
อืม
เรียบร้อยเลย
เขาเคยเคยตื่น
นี่นะ
ก็เหยียบ
อย่างละสามขวดสองขวดแบบนี้เลย
จะเอ๋ เขาเคยเคย
โอ้ดองแท้ๆนี่กะ อันนี้ก็สิมาบดข้าวน้องเมฆพี่น้อง น้องเมฆกันเด้อ อ๋อลมแห้งแต่พี่น้อง ช่างมาลมแท้ลมหวานนี่ เบิ่งพัดใบไผ่นี่ อืมลมแห้งอีหลีหลอนี่ เออหาเก็บขี้เหงื่อหน่อยเจ้านะ เข้าปะเข้าปะ เข้าปะเข้าปะ เข้าปะเอ้ยเข้าปะเอ้ย เข้าปะเอ้ยเข้าปะเอ้ย อืม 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 เก็บขยะ อยู่นี่นี่เครือมันเป็นลายแถวนี้เนาะ เก็บยอดมันลวกกินนี่ บ่อนี่หันตักน้ำออกได้ยุงมันจะไปไข่ลงหัน
ปล่อยปลาลงกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่ปล่อยปลาลง บ่เห็นดอกลูกยุงว่ะพี่น้องเอ้ย
เอาปลาลงไปกินบ่
อืม บ่เบิดแล้วก็เอาปลาขึ้นมา
ได้เวลากินข้าวแล้วอ่ะกินข้าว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 
สบายดีจ้าป้าลุง <laughs> วันนี้น้องเมฆก็มากินข้าวด้วยจ้า มื้อนี้น้องลุงก็มาเป็นมือกล้องให้อีแม่อีกแล้ว อืม ตอนที่หนึ่งกินน้ำก่อน
ห้องลองคอกัน
<laughs>
เนาะ
จะจะได้ให้คอเปียกๆแล้วก็กินข้าว
อืม แล้วก็กินข้าว
<laughs> กินข้าว <laughs>
เอาเด้งเด้ง
เด้ง
อ่าเด้งเด้งเด้งมาเด้ง
โอนอาจิ้วมาเฮิน
กินข้าวเนาะ
กินข้าว
แม่กินข้าวเนาะ แม่กินข้าวเด้อป้าลุงเด้อ แม่กินข้าวได้
ช่วงช่วง ช่วงนี้ก็สิหนาวแน่เลยจ้า
อืม
อืม
อืม มันบด อ่ามาทันใจบ่ลูกอ่ะ ทันใจบ่กินค่อยๆลูกมันจะติดคอลูก ค่อยๆลูกติดคอ บ่
โห
บ่ให้ลูกบ่ให้นี่แม่ป้อนอยู่นี่ แม่ป้อนอยู่บ่ให้ลูกบ่ให้ บ่ให้ต้องแพงแม่ นะ
โห
อืมอ้ำแพงลูกแพงแพง
เอออืม อืม
อ่ะแพงลูกอ่ะอ่ะ
อืมเอออืม
อ่าว้าย ว้าย ว้ายโอ้แพงบักหลาหิวข้าวเนาะบักหลาหิวข้าวอู้โมโหหิวโมโหหิว
โมย
โอ้
กินข้าวอืม
อ้ำอ้าปากอืม เออแซ่บ
อืมแซ่บ
อืม อ้ำ อืม
เอาหายหายมือมือมือ มือเมื่อกี้นี้รับรับไปนำ เป่าไปนำรับ รับตานำ
พี่ชายทางไหน
อาปู
อยากนอน
อาป
อยากนอน
ู แม่ก่อนนี้แม่สิพาน้องไปนอนไปสวนหนาให้น้อง
อืม น้องสิรับก่อนนะที่นี่
อืม
อยากนอนแล้ว
ตาลอยแล้ว
อยากนอนแล้ว
เอ่ออากาศหนาวๆแบบนี้ก็เป็นตานอน
อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว
อืม อยากนอน
อยากนอนบ่ลูก
อาปู อยากนอน
อยากนอนบ่
อืม
โอ
เอ้อ
เจ้าอยากนอนเนาะกินข้าวบ่ได้ซ้ำอยากนอนบ่
อยากนอน
กินข้าวผู้เบิดหลายเติบ
อืมใกล้สิเบิดเลยเด้อ
อืมเพิ่นอยากนอนบัดนี้
อยากนอน
ข้าวก็อยากนอนก็อยาก
เอาแม่น่ะหน้าน้ำตาน้องไหลเลย
อืม อืม เอาปิด
อีแม่เราก็สิเอาน้องนอนด้วยจ้า
กินนม
กินนมอยู่
ข้าวก็เกือบเบิดยังน้อยหนึ่งอยากนอนแล้ว
อยากนอนละ ข้าวเกือบเบิด <laughs> กินนมอย่างสบายใจอ่ะ
อยากนอนแล้ว
อยากนอน เบิ่งมือเพิ่น จงใจอยากนอนแฮง
อยากนอนนะน้องตื่นแต่เช้าๆ
แม่น เศร้าแฮง เฮาก็เฮานอนสองสามสี่เทื่อ
เจ้าก็อยากนอนบ่ลูก นอนเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
อยาก อยากนอนแต่อยากกินข้าวอยู่
เออแม่จะอุ่นไข่พะโล้ให้อยู่ค่ะ
เม็กน้อย
กินข้าวก่อน
นอนตลอดกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนตื่นมาแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็นอน
เรียบร้อยพี่น้องรับแล้ววันนี้ ข้าวก็อยากนมก็อยากนอนก็อยากพี่น้องเอ้ย ลุงเอ้ยผ้าห่มมาตุ่มให้น้องเร็วมันหนาวเร็วๆ นับแล้ว หมูตอนเฮา หมูตอนเฮารับแล้ว อืม อืมตุ่มให้น้องมันหนาวนะ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ตุ้มให้น้อง อ้าตัวอยากนอนแห้งกันเลยเดี๋ยวนี้ได้กินข้าวก็จนบ่อันบ่เบิดยังน้อยเดียวข้าวพี่น้อง อ๋อคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสุขุสุคนเขามารับชมเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ นอนลูกนอน